สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงเช่นเคยกับขยี้Z News หลายคนครับที่อ่านมังงะหรือการ์ตูนในช่วงหลังมานี้ โดยเฉพาะสายสะสมหรือว่าเก็บรูปเล่ม ก็อาจจะคงได้ยินเรื่องความลำบากของการหามังงะมาเก็บกันบ้างครับ วันนี้ผมมีข้อมูลหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมาฝาก ขอบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นอะไรที่แปลกสำหรับใครหลายคนครับ เพราะว่ามันคือการ resell หนังสือการ์ตูน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร น่าสนใจแค่ไหน ติดตามได้ในขยี้Z News คลิปนี้ครับ เมื่อพูดถึงมังงะหรือว่าหนังสือการ์ตูนบ้านเรานะครับ หลายคนก็คงจะพอทราบกันดีนะฮะว่ามันก็มีหลายค่ายหลายเรื่องนะครับ ไม่ต่างอะไรกับฝั่งญี่ปุ่นเลย เพียงแต่ว่าอุตสาหกรรมนี้ในบ้านเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความคึกคักเท่ากับประเทศต้นกำเนิดเขาครับ เลยอาจจะทำให้มีเหตุการณ์ลอยแพเลิกพิมพ์ บ้างกับหนังสือออกช้า บ้างอีบุ๊กต้องรอนานเป็นปีๆทั้งที่รูปเล่มเนี่ยออกมานานแล้วเป็นต้นครับ และหนังสือที่ตีพิมพ์ออกมาเนี่ยมีจำนวนจำกัดด้วย จนทำให้ไปหาตามร้านก็แทบจะไม่มีขาย หรือบางทีสั่งจองผ่านเว็บไซต์ก็ไม่ทันเป็นต้นครับ ซึ่งประเด็นของเราในวันนี้นะครับ มันคล้ายกับเหตุการณ์ของรองเท้ายี่ห้อดัง และเครื่องเกมคอนโซลยุคใหม่อย่าง PlayStation 5 เลยก็ว่าได้ครับ กล่าวคือหนังสือการ์ตูนนะครับ ตอนนี้หลาย ๆ เรื่องเนี่ยคือมีจำนวนจำกัด จึงทำให้เกิดการแย่งกันจอง หรือไปเหมาตามร้านเพื่อมาทำการ resell หรือว่าขายต่อนั่นแหละครับ ใช่ครับ หนังสือการ์ตูนครับที่ราคาเฉลี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ถึง100 บาท หรือมากกว่านั้นก็คือ100ต้นๆครับ มันกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยแย่งกันฮะ และสามารถนำมาขายต่อได้ในราคาที่แพงขึ้นมากกว่า 1 ถึง 2 เท่าตัวเลยทีเดียว จากที่ผมนะครับได้ติดตามในกลุ่มซื้อขายหนังสือการ์ตูนมาพักใหญ่นะครับ ก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าหลักๆแล้วเนี่ยสำนักพิมพ์นะครับที่ตกเป็นเป้าหมายของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าในการแย่งหนังสือมาเพื่อขายต่อกันนั้นนะครับ ก็คือ Luckpim ครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่เป็นการโจมตีทางสำนักพิมพ์แต่อย่างใดนะครับ ผมเองก็เป็นแฟนค่ายนี้เก็บอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับก็คือทาง Luckpim เนี่ยถือลิขสิทธิ์เรื่องดังๆอยู่หลายเรื่องครับ ขอยกตัวอย่างเช่นนะครับสะดุดรักยัยแฟนเช่าและล่าสุดครับ Blue Period ซึ่ง2เรื่องนี้นะครับถือเป็นเรื่องที่มีความต้องการในตลาดสูง ถึงแม้ว่าจะมีในรูปแบบอีบุ๊กให้อ่านเป็นทางเลือกก็ตามครับ แต่ในมุมของนักสะสมเนี่ยการที่มีหนังสือแบบรูปเล่มในครอบครอง มันก็ถือว่ามีค่ากว่าแบบอีบุ๊กเยอะครับ หลายๆคนนะครับถึงขั้นซื้ออีบุ๊กมาเพื่ออ่านโดยเฉพาะ ส่วนแบบรูปเล่มเนี่ยไม่แกะออกจากซีลหรือว่าซองพลาสติกด้วยซ้ำครับ เพราะกลัวมันเสียหายและมันค่อนข้างมีมูลค่า แถมในขณะเดียวกัน การวางจำหน่ายแต่ละครั้งของทาง Luckpim นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงในฐานะผู้บริโภคนะครับว่า มันค่อนข้างที่จะหายากจริงๆ เนื่องจากมีจำนวนจำกัด หลายคนนะครับไม่ได้ตามเก็บตั้งแต่เล่มแรก เพิ่งจะมีอารมณ์หรือว่าโอกาสในการเริ่มอ่านเรื่องเหล่านี้ กลายเป็นว่าหาซื้อตามร้านหนังสือไม่ได้เลยครับ ซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ขึ้นสินค้าหมด หรือแม้แต่การสั่งจองผ่านเว็บไซต์เนี่ยก็อาจจะโดนบอทแย่งซื้อ หรือเว็บค้างไม่ต่างอะไรกับการจองเครื่อง PlayStation 5 เลยทีเดียว หลายคนคงทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยร้านหนังสือการ์ตูนหลายๆร้าน เริ่มทยอยปิดตัวลงครับไปตามสภาพของเศรษฐกิจ รวมไปถึงเทรนด์การมาของอีบุ๊กด้วย มันจึงเริ่มมีการรับหิ้วหนังสือการ์ตูนโผล่มาให้เห็นก่อนครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าหนังสือการ์ตูนเดี๋ยวนี้มีการรับหิ้วแล้วนะครับ อาจจะเพิ่มราคาขั้นต่ำเนี่ย10 บาท ยิ่งเอาหลายเล่มนะครับก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกใช่ครับเพราะว่ามันหนักมันถือหลายเล่มไงเช่นเล่มแรก10 บาท เล่มต่อไปขอคิดบวกอีก20 บาท 30 บาทเป็นต้นครับ เพราะว่าบางเรื่องนะครับบางเล่มเนี่ยมันหายากอย่างที่ผมบอกจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องดังๆที่หลายคนนะครับที่เป็นนักสะสมเนี่ยมักจะหาไม่เจอ เช่นมีอยู่ 10 เล่มครับ ขาดเล่ม 3 เล่ม 4 แหว่งอยู่ 2 เล่มนี้ หากี่ร้าน search ในเว็บไม่เจอเป็นต้นอาจจะต้องรับหิ้วแบบนี้นะฮะ ซึ่งการรับหิ้วนะครับมันก็อาจจะฟังดูธรรมดาไปหน่อยใช่ไหมครับ แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะในเมื่อมังงะมันหายากมากกว่าเดิม ดังนั้นครับจึงเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เหล่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตระเวนเหมาตามร้านหนังสือครับควบคู่ไปกับการรีบสั่งจองในเว็บไซต์ด้วย ตอนนี้ครับบางร้านตัวแทนก็เริ่มที่จะมีมาตรการในการสั่งจองมากขึ้น เช่น 1 คนได้ 1 เล่มหรือว่า 1 ชุดครับ แต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถเช็ค หรือว่าตรวจสอบได้ละเอียดเท่าไหร่อยู่ดี มันจึงกลายเป็นว่าทำให้คนที่อยากได้จริงๆครับต้องเข้ากลุ่มซื้อขายหนังสือเพื่อหามัน และแน่นอนนะครับว่าการ์ตูน resell มันแทบจะไม่มีทางเลยที่จะเป็นการซื้อขายในราคาปกติ แม้แต่เล่มแยกปกติบางเรื่องนะครับที่มันหายากเนี่ยก็ถึงขั้นมีการเปิดประมูลกันจากเริ่มต้นสมมุติราคาปก 80 บาท ขายออกกันที่ราคา 300 ถึง 500 บาทก็มี ใช่ครับ หนังสือการ์ตูน 1 เล่มธรรมดาเลยครับ ไม่ใช่ปกพิเศษอะไรแต่อย่างใดไม่ได้มาจากญี่ปุ่นด้วย ขายกันถึง 500 บาทครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมาแล้วครับ ขอยกตัวอย่างเรื่องดังที่ผมกล่าวถึงไปก่อนหน้าครับสะดุดรักยัยแฟนเช่าเนี่ยตอนนี้ออกมาแล้ว 19 เล่มครับซึ่งถ้าหากใครไม่เคยอ่านนะครับพวกเราก็เคยทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วจะบอกว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดังและเป็นที่ต้องการของนักอ่านนักสะสมมากๆถ้าหากคุณอยากอ่านแบบรูปเล่มคุณสามารถเข้าเว็บมังงะคิวนะครับซึ่งเป็นของทาง Luckpim เองไปกดซื้อกันได้ที่ราคา 70 บาทเท่านั้นซึ่งเป็นการลดราคาจากปกลงมาแล้ว10 บาทนะครับหรือแบบอีบุ๊กก็จะถูกกว่านั้นลงมาอีกแต่ใช่ฮะเล่มแรกๆในเว็บนี่คือจะขึ้นว่าสินค้าหมดตลอดเลยไม่มีการ reprint เลยผมงงมากคือผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยทาง Luckpim นั้นทำสต็อกไว้กี่เล่มหรือว่าแจกจ่ายตามร้านไปเท่าไหร่ นั่นเลยทำให้คนที่ไม่อยากอ่านสายอีบุ๊กนะครับต้องลำบากออกตระเวนหาตามร้าน หรือว่ากลุ่มซื้อขาย และมันไม่มีทางเลยครับที่คุณจะได้ในราคาปก เพราะเท่าที่ผมสำรวจดูครับ ต่อให้มันแกะออกจากซองพลาสติก หรือพูดก็พูดเถอะ อ่านแล้วอ่ะมันแกะอ่านแล้วอ่ะมันคือหนังสือมือสองนะครับจะมาบอกว่าสภาพนางฟ้าอ่านครั้งเดียวอะไรก็ตามมันคือมือสองอยู่ดีถูกไหมฮะแต่คุณเนี่ยจะไม่ได้ในราคา 80 บาท หรือว่าถูกกว่านั้นเลย ปกติหนังสือมือสองมันต้องถูกลงถูกไหมฮะ คุณจะได้มาในราคาอย่างน้อยก็คือ 150 บาท หรือว่ามากกว่านั้นครับ ยิ่งล่าสุดเนี่ยทาง Luckpim ประกาศขายเซตพิเศษของเล่มล่าสุดหรือว่าเล่ม 19 ครับ จะมีตัวรูปเล่มปกธรรมดาแถมปกพิเศษ และแฟ้มพลาสติก 1 อันครับในราคา 295 บาท ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับไอเซตเนี่ยแหละฮะคุณสั่งจองในเว็บไซต์ตั้งแต่วันแรกคือหมดครับ และในกลุ่มซื้อขายครับขายกันในราคาเกิน 1,000 บาท ใช่ครับ หนังสือการ์ตูน 1 เล่ม แถมปก และแฟ้มพลาสติก 1 อันครับ มีการประมูลและขายกันในราคาเกิน 1,000 บาทจริงๆครับ ส่วนอีกเรื่องนะครับที่มีน้อยก็คือ Blue Period ครับ เป็นมังงะใหม่ที่ตอนนี้ออกมาได้เพียง 3 เล่มครับ และแน่นอนว่าทาง Luckpim ครับก็ขายเซตพิเศษเหมือนกับสะดุดรักยัยแฟนเช่าเลยครับ คือตัวหนังสือเล่มล่าสุดหรือว่าเล่มที่ 3 แถมปกพิเศษและแฟ้ม 1 อัน ในราคา 295 บาทเท่ากันเลยครับ ใช่ครับแน่นอนว่าจองไม่ทันครับ ไปถามตามร้านก็บอกหมดแล้ว และแน่นอนว่าคุณก็จะมาเจอมันในกลุ่มซื้อขายที่มันไม่ได้ขายในราคา 295 บาทแน่นอนแหมหายากแบบนี้ครับ คนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อจัดมาเลยครับ ราคามิตรภาพ 1,000 บาทตามคาดครับผม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะสำหรับวงการหนังสือการ์ตูนบ้านเราครับ สายสะสมตอนนี้คือผมต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างเห็นใจมากๆ หายากจองยากสั่งซื้อยากไม่พอครับ มาเจอช่องทางทำกินใหม่ของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าในตอนนี้เนี่ยขอบอกเลยครับว่าเหงื่อตกพอสมควรครับ แถมอะไรแบบนี้ครับทางฝั่งสำนักพิมพ์เนี่ยก็ไม่ได้ประโยชน์เสียด้วย จะบอกว่าไม่ได้เป็นแค่ทาง Luckpim เพียงอย่างเดียวนะครับสำนักพิมพ์อื่นก็อาจจะมีบ้างบางเรื่องครับถ้าจะให้ผมทำนายอนาคตเลยก็คือเรื่อง Attack on Titan ครับ เล่มจบที่ทางวิบูลย์กิจทำชุดพิเศษออกมาขายเนี่ย มีของแถมข้างในมากมาย ก็น่าจะมีการนำมาขายต่อในราคามิตรภาพอีกแน่นอนครับ และนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการหนังสือการ์ตูนตอนนี้ฮะ ใครที่พบกับเหตุการณ์แย่ๆ แบบไหนก็มาแชร์หรือว่าคอมเมนต์บอกพวกเราและเพื่อนๆกันได้นะครับ แล้วก็หวังว่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยจะมีมาตรการหรือว่าการแก้ไขอะไร ที่ทำให้เหล่านักสะสมเนี่ยจะไม่ต้องไปเสียเงินกันมากกว่านี้รีพินนะครับบางเรื่องนะครับมันขายได้จริงๆ เพราะตอนนี้นะครับไม่ได้มีแค่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าครับแม้แต่ยี่ปัวบางร้านครับก็แอบมีการกักตุนและโกงราคาขายอยู่ด้วยเช่นเดียวกันยังไงครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการซื้อเก็บนะครับแล้วพบกันใหม่กับขยี้Z News คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรประเด็นไหน รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นเด็ดแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมชาวคุงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ